ต่อด้วยแล้วล่ะ
ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องงมเข็มในมหาสมุทรแล้วคอร์สนี้ไม่ได้สอนเฉพาะการยิง ad แต่สอนการปั้นแบรนด์ การสร้างแบรนด์ การสร้างตัวตน คุ้มค่ากับที่เรียนไปมาก
มีการแบ่งกลุ่มเข้าไปเวิร์กช็อปอะค่ะ ดีมากเลย
เป็นเหมือนกุญแจไขปริศนาให้กับตัวแจ๊บเองเลยค่ะ
จากคนที่ไม่เคยรู้อะไรมาก่อนเลยกลายเป็นว่าวันนี้มีความรู้แล้วก็มีแนวทางในการทำ
ครูมิ้นสอนแบบละเอียดลึกกว่าที่เคยเรียนมาครับ
เขาทำการบ้านด้วยว่าเราอะขายสินค้าประเภทนี้ แล้วเขาก็ช่วยหา keyword ที่มันตรงกับความต้องการลูกค้า เพื่อจะเอาไปยิง ad อะค่ะ ไม่คิดว่าครูเขาจะใส่ใจขนาดนี้
คุ้มมากเลย ก่อนหน้านี้ที่ไปเรียนคือเหมือนมันจะต้องเพิ่มไปเรื่อยๆ มันจะต้องต่อเยอะเลยอะค่ะ มาตรงนี้ครูก็ไม่ทิ้งด้วย มีปัญหาเข้าไปถามในไลน์ก็ตอบให้หมดเลย ปกติแล้วมันจะไม่มีแบบนี้
มีหลายอย่างที่เราก็คาดไม่ถึงว่ามันต้องใช้ชุดโฆษณาต้องเป็นคำนามระบุเจาะจงถ้าไม่เจนก็ไม่รู้ค่ะ
รู้สึกว่าเกินราคาอยู่ครับ ก็ต้องที่นี่เลยอะครับ
อยากยิง ad เป็นต้องครูมิ้นเลย เข้าไปสมัครเลยแล้วจะเป็นทุกอย่างได้เลย